แบร์รี่ อเลน ผมบรูซเวน
ผมต้องการคำอธิบายว่าทำไมมีคนแปลกหน้ามาอยู่ในห้องของผมได้เนี่ย ฟังนะพวก ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร แต่ว่าใครก็ตามที่คุณตามหาอยู่ ผมบอกได้เลยแล้วว่า
เร็วจริงนะ
นั่นก็สรุปง่ายไปหน่อยนะ
ผมกำลังจัดตั้งทีมของบุคคลที่มีพลังพิเศษ เพื่อต่อกรภัยที่จะมาถึง
หยุดแค่นั้นแหละ ผมเข้าด้วยนะ
ง่ายๆงั้นเลย ยังฟังไม่จบเลยนะ
ใช่ คือ ผมต้องการเพื่อน
ว้าว เยี่ยมเลย
กราบรถกูด้วยไอ้สัตว์
ว่าเคยได้ยินตำนานของเลอ แต่ไม่นึกว่าจะมีจริง
นี่มึงคนจีนเหรอเนี่ย
เดโก ได้ข่าวว่านายตายไปแล้ว
มั่วสปอยกูอีก